เออรวบสวยสวยจัดเลยอันนี้สวยจัดเลยจริงเอาดิโรมมิ่งสามหนึ่งอ่ะตัวนี้แหละเนี่ยตัวนี้ตัวนี้แหละตัวนี้แหละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาจับคู่ดิครับรวบรวบรวบไปดิรวบไปดิ เราจะไปให้ถึงสุพีมนะฮะมีน้องกระดกนะครับมาช่วยแบกนะครับผม เราต้องมีความมั่นคงให้ตัวเองมันจะดีมันจะดีครับมันจะดีอันนี้ดี เฮ้ยต้องตายแล้วสวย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 หุยรวบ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 เพื่อนรวบรวบเลยสวยครับ ใครที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์ฝากนิดนึงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่ด้วยนะจะขอบพระคุณมากนะครับผม เฮ้ยเอาได้นะ
เอลสูก็ไปนะ เอลสูอยู่กลาง
เออรวบสวย
เอลสูไปล่าง
สวยจัดเลยอันนี้สวยจัดเลยจริงโอ้โหสวยจัดเลยครับทุกคน
ให้ผมกันล่าง หน้าไฟพี่
อันนี้สวยจริงอันนี้สวยจริงครับทุกคนผมบอกเลยว่าอันนี้สวยจริงอันนี้สวยจริงอันนี้สุดตีนจริง <laughs> อันนี้สุดสุดตีนจริงเอาดิโรมมิ่งสามหนึ่งอ่ะ
ไป
<laughs> ลาดเขาทั้งนั้น ตัวนี้แหละเนี่ยตัวนี้ตัวนี้แหละตัวนี้แหละ ตัวนี้แหละ
ไม่ได้ใส่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาจับคู่ดิครับรวบรวบรวบไปดิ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 รวบอ่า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 โอ้โห
ด้าบิน
เจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยผมเห็นพุ่มผมเห็นไอ้มุมเออเออ เออจับตัวนี้เลยครับเนาะ เออสวยสวยน้องน้องโอ้ยเฮ้ยโอ้ยเกือบไปแล้วสวยจัดเลยครับน้องบริพูดครับ จับตัวนี้เออ เออขาป้อมขาบอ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 ผมจะเข้าไปจับมันขาบอเลยยิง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 
แตก
สวยครับ โอ้ เกมแรก เราเปิดประเดิมเกมแรกแบบชนะ แบบนี้แปลว่าเกมต่อไปเราต้องชนะแน่นอน
Aw, that's a good boy.
โตคำรามครับ
Dragon and Slayer have appeared. Hey, I can take care of myself.
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Double kill. Shut down. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
An enemy has been defeated. Double kill. An enemy has been defeated. โจมตี An ally has been defeated. Ultimate.
ล้างสามตัว ล้างสามตัว ล้างสามตัว
Onslaught.
อ๋อ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. You have defeated an enemy. An ally has been defeated. You have defeated an enemy. Enemy ultimate. An enemy has been defeated.
กลางได้กลางได้
Double kill.
สวยครับ
Your team has destroyed a tower.
พี่จับพี่พี่พี่จับพี่พี่จับพี่พี่จับตัวนี้เลย
Shut down. Ultimate.
ตัวเดียวตัวเดียว
Bloodbath.
โอ้ย sorry เลยไม่ได้ยกให้เอ้ยไม่ได้กดล้างให้ sorry อ่าเพื่อนโทษโทษโทษ
Hey, I can take care of yourself.
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. Double kill. Double kill. An ally has been defeated. Victory!
วู้ฮู้ <laughs> ลุ้นแทบตาย ชะสุพีบแล้วเว้ย เฮ้
อ่ะพี่ต่องซูแล้วเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เย่
โอ้โห คิดว่าจะจะไม่ทันละ
เล่นมา ตั้งแต่
ตั้งแต่เกมเท่าไหร่นะตั้งแต่ตั้งแต่สามสิบหกอะ
ตั้งแต่กี่ดาว สามสามสิบหก
แล้วแล้วมันไปแพ้เกม
ตั้งแต่เกมไหนวะ
มันไปแพ้เกมเกมที่เท่าไหร่นะ
แต่เกมสี่ ห้าเกมหกเกมเจ็ดเกมแปด
เนอะ
แล้วเกมแอนดรอยเกมหนึ่ง
โอ้แบบดีนะมันมีเกมหนึ่งที่ได้เอ็มไง แล้วมันได้สองดาวโอ้โหไม่งั้นแบบ
แต่พี่พี่ต่องพี่พี่ต่องจะเล่นต่อเปล่าหรือยังไง
มันมันมันรีอย่างเนี้ย
มันมันกดได้ป่ะมันกดต่อได้ป่ะ
ลองดู
หรือว่ามันกดไม่ได้เหรอเออมันกดต่อได้เหรอ
กดได้ เออ
อ่ะมันกดได้ไงวะเอ้ยผมลองออกห้องนี้ บาร์กป่าวะ
ลองดู
มันบอกกำลังรวบรวมข้อมูลอ๋อนี่ไงกดไม่ได้แล้ว
โอ้โห
กดไม่ได้แล้ว
เฉียดฉิวมาก
เออ
ทุกคน
รูบีมาดีเลยอ่ะ
เฉียดฉิวมาก
เอ้ยกูทำได้
เฮ้ย ทำได้ยังไง มันยากมากนะบอกเลยมัน เวลามัน
เวลามันน้อยอ่ะ
เออเวลามันน้อยมาก เฮ้ยมันยากมากจริง
เอ้ยแต่สถิติพี่มันเป็นคอนอ่ะ ทำไมมันมันยังเป็นคอนอยู่อ่ะเอ้ยยังเป็นซูพีมป่ะ
ๆเป็นซูพีม
พี่ลอง กด กดหน้าสถิติพี่หน่อย
ตรงไหน
ไอ้ตรงหน้าโปรไฟล์พี่อ่ะ
โปรไฟล์ ซูพีม
ซูพีมเหรอ
เออ
อ่ะซูพีมแล้ว
เฮ้ย
แสดงว่าผมไม่ได้รีผมรีเกมแป๊บนึงไปรีเกมดูก่อน
ซูพีมซูพีม อันดับปัจจุบันซูพีม อ่า
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองไปเช็คก่อน
อ่า ไม่รู้เหมือนกันครับ ไม่รู้ปิดถึงกี่โมง โอ้ทำไมมันนาทีแบบมันมันเป็นนาทีที่เฉียดมากแบบ จะพูดยังไงดีอ่ะมันลุ้นมากอะทุกคนมันเป็นนาทีที่เฉียดที่เฉียดสุพรีมแบบ คือแบบ คือมันมีมันมีแพ้เกมนั้นแบบ
เออเป็น
มันมันเป็นเกม มาครึ่งปีมาเห็นแกสวยเลยวันนี้สิ แบบ มันเป็น มันเป็นมันเป็นนาทีที่ไต่แรงที่แบบสุพีมนี่แบบ คือแบบ โอ้ยมันจะพูดยังไงดีวะ คือ มันเข้าไม่ได้แล้วอะ ทุกคนมันมันกดไม่ได้แล้วอะแล้วก็แบบ คือเหมือนที่ที่น้องน้องลูกเกดบอกอะ คือ มันอาจจะไม่ได้อาจอาจจะแหลกหรืออาจจะ มันไม่ให้เราไปต่อก็ได้ คือแบบ คือทุกคนรีบจบอะคือแบบ ไอเราก็รีบจบมันตื่นเต้นมากจริง คือแบบมันมันเป็นนาทีที่ที่เฉียดแบบ ผมดูเวลาอยู่โอ้ยจะทันไหมเนาะจะทันไหมเนาะ
พี่ไปกดหน้าหน้าโปรไฟล์พี่ให้หน่อยดิแบบออกหน้านี้ไปแล้วกดตรงตรงรูปโปรไฟล์พี่อะ
อ่ามันขึ้นสู่พีมนะ
ไม่ไม่กดตรงรูปโปรไฟล์พี่อะออกออกจากหน้านี้ออกจากหน้าแรกอะ
กดตรงไหน
กดกดกลับไปหน้าแรกเลย
หน้าแรก หน้าแรก
เออแล้วก็กดตรงรูปพี่อะตรงรูปพี่อะ
ตัวไหนเนาะ
เยสซูพีมโคตรตึง
สุพีมจริง
ของผม ของผมมันยังไม่ขึ้นเลยอะ
เอ้าเหรอ
น่าจะของผมมันน่าจะยังบั๊กอยู่
เออมันน่าจะบั๊กอะ
เออเพิ่งขึ้นเลย
เออเพราะว่าของพี่ มันกรอบอะไรมันก็มาหมดละมันกรอบอะไรมันก็เปิดหมดเลยนะซูพีมอะ
อ๋อ
ใช่ใช่กรอบมันเปิด
พี่ไปรับของยังไปรับของยัง
ใช่ก็ไปรับของละ
ครับซูพีมแล้ว
เอาเลยว่ะทุกคน
ดีใจด้วยครับ
ครับผมอุ้ยขอบคุณมาก เออมันคือมันเล่นไม่ได้แล้วอ่ะเอาง่ายๆเลยคือใช่ป่ะมันคือมันเข้ามันเข้าเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้ละต้องเล่นเกมอื่นอย่างเดียวอ่ะ
ใช่